ลูกค้าบอกว่าทีวีไม่มีภาพ มันจะมีภาพได้ยังไง ก็มันกด เอ วี ไปไม่ได้เนี่ย กดไปมันก็ไม่มีอะไรเคลื่อน แต่มันก็กดเร่งเสียงได้นะ กดเปลี่ยนช่องอะไรได้นี่แหละ มานี่แหละนะ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือสวิตช์ เอ วี มันพัง เอ้ยจังสี่ก็เอามาซ่อมคือบอกซื้อรีโมทหลอด เออ ไม่เป็นไร เอามาซ่อมกับซ่อมให้ เปลี่ยนสวิตช์เนาะเดี๋ยวไปดูข้างในนะ สวิตช์เป็นยังไงเนาะ อันนี้ก็เป็นแบบนี้นะ ยี่ห้อนี่ Panasonic นี่ ที ซี สอง หนึ่ง วี สาม ศูนย์ นะครับ สัญญาณเข้าก็เป็นแบบนี้ สวิตช์อ่า หน้าตาก็เป็นแบบนี้นะเพื่อน นะครับ ปุ่มอื่นทำงานได้อยู่ก็กะว่าจะเปลี่ยนปุ่มเดียวนี่แหละ ขี่ที่ไล่เปลี่ยนปุ่มเดียวเอาจริงจะเปลี่ยนหมดก็ได้ เปลี่ยนได้หมดนั่นแหละเนี่ย สวิตช์แบบนี้มีเยอะแยะเลย แดงๆเนี่ย นะครับตำแหน่ง เอ วี มันก็ ไม่ได้การ อย่างอื่นทนนะไอทีวีพนาเนี่ยนะ เอออย่างไฟแบกนี่ก็โอ้โห นานนานมากเลยนะไฟไฟแบกทน ไอ้ไอ้ทันเตอร์ฮอนี่ก็ทนมันไม่ค่อยเพพังเลยนะเนี่ยนะ โอ้โหจะเสียบ่อยหน่อยก็ภาคจ่ายไฟได้ซ่อมบ่อย แล้วก็ไม่ค่อยมีอะไรจุกจิกนะส่วนมากก็จะเป็นพวก เอส ที อาร์ เสียเอง อย่างเช่นตัวนี้มันเบอร์อะไรเนี่ย เบอร์อะไร โอ้ยมองเข้าไปไม่เห็นนะแต่สายตานะมองเห็นนะครับ เอส ที อาร์ ดับเบิลยู หกหกห้าสี่ นะ ตัวนี้ ทน อืมแต่ถ้าเกิดว่าไฟไม่พอก็เปลี่ยนมันนั่นแหละมันก็ไม่มีอะไรมากมายนะเว้นแต่ว่าจะไปทำมันพังแล้วมันจะถึงจะพังอย่างอื่นนะ นะครับนะ แต่ไฟเลี้ยงเขาจะร้อยสี่สิบเลยนะตัวนี้ใช่ไหมเดี๋ยวดูนะไฟเลี้ยงอ่ะดูตรงไหนดูตรง เอส อี เอส อี มันอยู่นี่ เอส อี นะ เอส อี เนี่ย เอส อี มันจะอยู่ตรงนี้ไงนี่ไง ไฟเลี้ยงร้อยสี่สิบดูจากแรงดันแรงดันไฟมันจะขึ้นอยู่กับ เอส อี ตัวนี้นี่ไงร้อยสี่สิบ โอ้โห นะครับเครื่องนี้เนี่ยจะเปลี่ยน สวิตช์นะครับแต่ว่าพา on tour ไปเยอะเลยเนี่ยโอ้โหนะครับเผื่อใครทำหายนะพูดถึงเนาะ <laughs> เผื่อใครเผื่อใครทำหาย เนี่ยดูไฟแบกไหมเบอร์อะไรอ่ะ ตัวนี้คือเบอร์ไฟแบกนะนี่ดูนะครับนี่นี่นี่ ไอไอ L เนี่ยครับ L T L F สี่ เนี่ยนะ T สองศูนย์หนึ่ง J หนึ่ง T L F สี่ T สองหนึ่ง สองศูนย์หนึ่ง J หนึ่ง ตัวนี้แหละคือเบอร์เนี่ยเบอร์ไฟแบบนี้นี่ นะ เผื่อใครทำหายนะเผื่อใครทำหายนะครับดูไว้ในส่วนของวันชิปเป็นเบอร์นี้นะครับนี่เลย ไอ ที ดี เอ เก้าสาม บี หนึ่ง อะไรเนี่ยนะนะตัวนี้นะตามตัวเลขนี่แหละนะตัวนี้คือ one chip นะ เผื่อใครทำหายทำหายอาจจะหาซื้อของใหม่ไม่ได้แต่จะหาเป็นพวก อะไรเซียงกงไปได้ <laughs> เนี่ย โอ้ว่ากันไปเอาเดี๋ยวผมเปลี่ยนสวิตช์ก่อนนะครับมันก็คงจะหมดแล้วนะไอสิ่งที่จะขี้แข้วสู่กันฟังเนี่ยนะ ในเครื่องนี้นะโอเคนะครับเปลี่ยนสวิตช์ ด้านล่างของเครื่องเป็นแบบนี้นะครับ ตำแหน่งที่จะเปลี่ยนมันก็อยู่เนี่ย ไมโครสวิตช์ต่อในลักษณะของ อืมลงกาวดึงลงกาวนะครับพวก R ต่อในลักษณะของการอนุกรม แรงดันที่มาจาก ไอ ซี one chip ตัวเนี้ย นี่ C one chip มันก็จะมาเปรียบเทียบแรงดันอยู่ตรงเนี้ย นะครับ เอ่อหนึ่งโวลต์คือคำสั่งอะไร สองโวลต์คำสั่งอะไรสามโวลต์คำสั่งอะไรนะก็อยู่ตัวนี้ต่อลักษณะของการอนุกรม ก็ตัวนี้คือ ไอ ซี เวอร์ เนาะ ถ้าเครื่องเปิดไปแล้วมันตัดมาดูมันจะมี R มีอะไรอยู่แถวนี้นะ R ตัวนี้ก็มีปัญหาด้วยถ้าเกิดว่า R ตัวนี้มันไหม้นะ R ตัวนี้มันไหม้แรงดันตกคร่อมมันเยอะพอแรงดันตกคร่อม R ตัวนี้มันเยอะขึ้นเยอะขึ้นทรานซิสเตอร์ตัวนี้ คิว ห้าสองศูนย์ ตัวนี้ก็จะตรวจสอบ พอตรวจสอบแล้วปุ๊บ ก็มีแรงดันมาฟ้องที่ one chip one chip ก็จะสั่ง protect ก็ดูด้วย R ตัวนี้นะ R ห้าสองหนึ่งกับห้าสองศูนย์เนี่ยดูให้ลูกค้าหน่อยนะก่อนเปลี่ยนสวิตช์เนี่ย โอ้ R ตำแหน่งที่ว่าก็ดูแล้วมันก็เป็น R ตัวนี้แล้วนะ <laughs> ไม่เป็นไรแล้วล่ะนะครับโอเคเด้อใส่ ศูนย์จุดศูนย์สอง มาโอ้ไม่มันจะไม่เสร็จนะไอ้สวิตช์ผมเนี่ยเอาไปเปลี่ยนสวิตช์ก่อนเด้อ ไม่ได้นะมันออกไปไกลเกินนะเขาบอกให้เปลี่ยนสวิตช์ก็ดันไปพูดซะยาวเลย <laughs> เปลี่ยนสวิตช์นะครับเพื่อนๆเพื่อนก็ทำไปนะครับมีงานก็ทำไปนะเพื่อน ผมเจองานประเภทง่ายๆนี่ก็มีเยอะอยู่งานยากๆก็เยอะ แต่ยากไม่ค่อยได้นี่หรอกเพราะต้องเร่งงานนะพูดถึงนะ ถ้ามันง่ายๆหน่อยก็เออได้ได้ดูชมคลิปวิดีโอกันนี่นะครับคือสวิตช์นี่ครับ มันเป็นสวิตช์ที่ว่าเอาเวลาจะซื้อก็เอาตัวเก่ามันไปนะ เอาตัวเก่ามันไป เอาไปเปรียบเอาไปเทียบเอาไปดูเอาไปวัดดูความสูงของสวิตช์ตัวนี้นะครับ สวิตช์ตัวนี้กดได้บ้างไม่ได้บ้างนะพูดถึงนะแต่ว่าที่กดตอนที่แรกๆนะมันกดไม่ได้ นี่นะ ก็มิเตอร์มาพยายามใช้แบบที่ที่ใช้เสียงนะใช้เสียงนะเพื่อนนะ ใช้เนี่ยโอ้ครับใช้เสียงนะครับ <laughs> ดูหน่อยมันจะกดได้ไหม นะครับ มันจะเป็นยังไงมือคือดำแต่ว่ามือซางคือดำแท้ นะครับดูนะครับ มาไม่ได้เลยเห็นไหม ไม่ได้ ไม่ได้เลย สวิตช์สวิตช์ที่จะใส่ใหม่ก็เป็นแบบนี้นะ เห็นไหม <laughs> นั่นแหละนะครับ เอ่อ ทีนี้ เออดูไหม อยากจะดูไหมข้างในเป็นไง ผมว่ามันต้องดำแน่ๆเลยนะ ไอ้หน้าสัมผัส บางคนแกะซ่อมนะครับ มันหาซื้อไม่ได้ก็แกะซ่อม ก็ค่อยๆแกะออกมานะครับ ใช้ไอ้คัตเตอร์อะไรนั่นละแกะออกมา แล้วก็เราก็จะมาเห็น แต่ว่าในกรณีนี้ผมก็กะว่าจะแกะทิ้งเฉยๆนั่นแหละ มันพังละ ผมมีเปลี่ยน นี่ไง มันจะเป็นสนิมขึ้นมาตรงข้างในเนี่ย โอ้ทำไมมันมืดอย่างเงี้ยเนี่ย ไหนมันจะเป็นดำๆเนี่ย ถ้าเพื่อนแกะออกมาดีๆหน่อย เพื่อนก็มา เออ มือมือดำปานมืออย่าง นี่เนาะ ก็มาขูดๆแถวนี้แหละ แต่ว่าอย่าไปทำเลยครับ มันเว้นแต่ว่ามันจะหาไม่ได้จริงๆนะ แล้วมันก็จะมีเนี่ยไอ้นี่ไอ้เหลืองๆเนี่ยอะไรเนี่ย หน้าสัมผัสมันเนี่ยนะครับ ตัวนี้ก็ทำความสะอาดด้วยนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมคงต้องไปล้างมือก่อนด้วยเลย โอ้โห โอเคนะ เดี๋ยวเปลี่ยนสวิตช์ก็หายแล้วอาการนี้ ทีนี้ก็เปลี่ยนเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราก็กดดูได้นะเพื่อนนะ นี่ก็จบแล้วนะเนี่ย ไม่แค่นี้นะครับ อย่างอื่นก็ปัดฝุ่นแค่นั้นเอง ต้องกดดูก่อนนะ มีแค่นี้นะครับ แนะนำเพื่อนๆเล่าสู่กันฟัง เออ มีบางคน มีบางคนถามนะว่า ไอซีตัวนี้มันเบอร์อะไร ที่ตูดหลอดภาพเนี่ยนะ มันแตกนะตัวเดิมหาไม่เจอว่างั้นนะครับ นี่เบอร์นี้ครับนะ เห็นหรือยัง ที ดี เอ หกหนึ่งศูนย์เจ็ด เจ เอฟ ที ดี เอ หกหนึ่งศูนย์เจ็ด เจ เอฟ ทีนี้มันไม่ทะลุไปไม่เห็นอะไรงั้นนะ นะครับ ถามมาเมื่อวานนี้เห็นอ่านคอมเมนต์เห็นนะ โอเคนะครับ เบอร์นี้เด้อ Panasonic นะ จบแล้วเนาะ จบแล้ว จบดีกว่านะครับ มันเหลืออะไรแล้ว มันไม่มีอะไรพูดแล้วเนี่ย หมดแล้ว มีแค่นี้ก็มันเป็นอาการอยู่แค่นั้น หมดแล้ว พอละ
ข้าว
กดได้ง่ายแล้ว
ค่ะ ยังมีส่วนประกอบของเห็ดหลินจือ
อาการก็คือลูกค้าบอกว่ามัน มันไม่มีภาพนะ พูดถึงนะ ก็มาหมดเลยนะ ทั้งไอ้เจ้าตัว receiver อะไรเนี่ย เครื่องรับกล่องรับสัญญาณอะไรเนี่ย ก็มาหมดเลยนะครับ สุดท้ายแล้วก็เป็นที่ปุ่มนั่นแหละ เปลี่ยนปุ่มก็หายเลยนะครับ ช่างวิเลิงทาก็คงจะต้องจากไปนะครับ ปุ่มกดเปลี่ยนแล้วเรียบร้อยแล้ว อย่างอื่นก็ได้หมดนะ เร่งเสียงอะไรก็ได้หมดอยู่เนี่ย โอเคนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
พูดถึงตามหลังมาอยู่หนองบัวก็ ไม่มีท่วมพักขนาดนี้
จังว่าก็เที่ยวบ่ได้แล้วรถไถเนี่ยก็ได้ รถหลายก็บ่ต้องมา